สวัสดีค่ะ พบกับปานันอินดี้นะคะ <laughs> วันนี้นะคะหนันก็ไม่ใช่ไม่ถนัดหน่อย ตัวนี้อยู่ในคอคือหนันจะวันนี้นะคะหนันจะพาน้องเชอรี่เขาไปออกไปเดินข้างนอกทุกคนดูที่มันจะบินหนีไหมคะเพราะว่านกเขาบอกว่าถ้าเห็นต้นไม้เห็นธรรมชาติเขาจะถ้าอยากไปเขาคือไปเลยนะคะบินไปเลย วันนี้เราจะมาฝึกติดตามกันนะคะว่าเขาจะไปไหมคือจะกระจีบไปเลยค่ะ
มาโชว์ฟ้าค่ะทุกคน ทำอะไรอะเชอ เชอครับ เอาเชอแล้วค่ะทุกคน มาหาแม่ไหม อย่านะ ทุกคนเห็นไหมยังน่ารักเหมือนเดิมเกาะไหลไม่ไปไหน นั่นว่าเราลองไปข้างนอกดีไหม มันจะเสี่ยงไหมอ่ะ จะเสี่ยงหรือเปล่า กลัวอยู่นะคะทุกคนไม่ใช่ไม่กลัว เพราะว่าเขายังหากินเองไม่ได้เนาะเขาไม่เคยแล้วเป็นนกแบบนกแก้วฟงฟิงมงเมงอ่ะ โอเคงั้นหนันจะพาลองไปดูในไอ้ข้างนอกเนาะว่า เขาจะบินไหมทุกคน
เชอรี่ไม่จะพาเดินไปเดินเล่นเชอรี่ห้ามไปไหนนะลูก ทุกคนนี่ค่ะ หนันจะออกมาข้างนอกแล้วค่ะทุกคน เชอรี่อย่าบินหนีนะลูก เชอรี่ไม่กลัว ทุกคนนี่หนันเอามาข้างนอกแล้วนะคะ นกไม่มีไม่ได้มัดขา ไม่ได้มัดอะไรทั้งสิ้นนะคะ ทุกคน กลัวมาก แบบเนี้ยพาไปเดินตลาดได้แล้วยังอ่ะแบบว่าไม่ต้องมีเชือกไม่ต้องมีอะไรสงสารนกอ่ะ ที่มันต้องมีแบบอะไรนะตัวจับขามันเนี่ยค่ะ ก็คือกลัว มันจะ ไม่คือกลัวมันบินด้วยแต่ไม่อยากจะ มัดขา นี่ค่ะทุกคนออกมาเดินนะคะเขาไม่ไปไหนเลยอ่ะ แต่ต้องอยู่ใต้ร่มไม้ไหม ยั่วๆหน่อยไหมแบบนกแบบ โอ้ยเข้ากระดังต้นไม้ดูก่อน เชอรี่ดูปลากับแม่ไหมคะเชอรี่ มีผึ้งอะไรแถวนี้อ่ะ โอ้โหหนูได้มาเที่ยวกับแม่แล้วนะ ถ้างั้นหนูจะไปเที่ยวบนไร่กับแม่ไหมอ่ะหนูจะไปเที่ยวตลาดได้ไหมได้ใช่ไหมลูกนี่ โอ้โหเชื่องจริงๆค่ะทุกคน ไม่ได้เอาออกจากกรงตั้งแต่ลูกมาลูกกลับก็เดือนนึงได้แล้วนะคะเนี่ย แต่เขาก็จะชอบระแวงนะเขาก็จะจิก จะกัดถ้าเราไปแบบไปจับเขาเลยอ่ะไม่ค่อยแบบเข้าไปต้องค่อยๆเข้าไปใกล้ๆเอามือเข้าไปก่อนอย่าเพิ่งไป ทำให้เขาตกใจอ่ะไม่งั้นเราจะโดนกัดมันก็เจ็บเหมือนกันอ่ะ ปากมันแหลม ทุกคนเป็นไงคะ เขาไม่บินเลยอ่ะ ดูปลากับแม่ไหมคะน้องเชอรี่ นี่เห็นไหมเขาชิวๆมากเลยทุกคน ทุกคนเสียงไอติมหรือเสียงก๋วยเตี๋ยวมาไม่รู้อ่ะกลัวนกตกใจทุกคน ทุกคนนั้นเดินกลับก่อนกลัว ใครมาขายอะไรไม่รู้ นี่ไง ฉันพาเธอเที่ยวด้วยโดยไม่ต้องเกาะขาเกาะแขน มัดขามัดแขนมัดคอเธอแล้วนะหนูน่ารักมากเลยลูก หนูไปเที่ยวกับแม่ทุกที่แล้วต่อไปเนี้ยโอเคปะ เอ้ยน้องเชอน่ารักมาก นี่หนันจะให้ดูจริงๆนะ คือหนันไม่ได้แบบมัดเข้ารูอ่ะ เดินจะทั่วบ้านอยู่แล้วค่ะเนี่ย ต้นไม้ไม่มีค่ะขนไปไว้บ้านหมดแล้วค่ะเดี๋ยวรอสั่งมาอีกรอบหน้านะคะเพราะว่ารอบนี้ก็ขนขายหมดแล้ว รอของเข้ามาทุกคน โอ้โหน่ารักมากเลยทุกคน โอเคนะคะ เดี๋ยวจะไปชมตอนมันนอนหลับกันมันจะเกาท้องให้ดูนะคะว่าเขาจะอ้อนไหมจะคอเคลียร์เราอีกไหม
ทุกคนดูน่าจะให้น้องเขานอนนะทุกคนดูนะ ว้าวทุกคนดูกันได้ไหมนี่ให้มันตกใจ ไม่เอานะคะเชอรี่ไม่ทำแม่นะลูก เชอรี่ไม่ทำแม่นะ น่ารักมากค่ะ
โอ้อันเนี้ยเขาพอใจแบบนั้น บ๊ายบายก่อนเร็ว จะปิดคลิปแล้ว ตอนนี้ภารกิจน้องเชอรี่สำเร็จแล้วค่ะ แต่ว่า ไม่นอนเนาะน้องยังไม่นอนถ้านอนนะคืออาจจะให้เขานอนหงายแล้วเกาท้องเขาก็จะหลับเลย แต่ตอนนี้คือภารกิจน้องคนนี้คือหนันตั้งประเด็นว่า จะลองเอาน้องออกไปเดินข้างนอกดูซิจะบินหนีไหมน้องไม่บินค่ะทุกคน ทุกคนทุกคนทุกคน น่ารักมากเลย แล้วเขาอ่ะก็จะมีของเล่นเนาะมันจะมีของเล่นมีจักรยานมีชิงช้าให้น้องเชอเล่นเหมือนกัน แต่ว่าหนันยังไม่ได้ซื้อมาเนาะ ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะเนี่ย ไม่ค่อยรู้แล้วใช่ไหมคะ งานคลิปนี้หนังขอจบแล้วกันนะคะ จบคลิปก่อนนะ